สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Thanet oxegen นะครับ กับสาระบางมุมเกี่ยวกับข้าวนาปังนะครับ วันนี้ฤดูกาลหนสองนะครับ เดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้ก็ในคลิปวิดีโอก็จะเป็นข้าวพันธุ์ยอดฮิตนะครับ ตระกูลเบอร์นะครับ ในคลิปนี้คือคือข้าวพันธุ์ กออ่าข้าวพันธุ์เบอร์ห้านะครับ ไม่ใช่เบอร์ยี่สิบนะครับ เบอร์ห้าเนี่ยคือข้าวเนี่ยวันนี้สิ่งที่จะมานำเสนอคือเบอร์ห้าเนี่ยเขาจะเป็นข้าวที่ลักษณะที่ค่ากอเขาเนี่ยถ้าความคิดส่วนตัวผมนะ จะแตกน้อยกว่าเบอร์ยี่สิบนะครับ แปลงรกเลยครับ ยังไม่ตัดหญ้าครับผม แต่ปีนี้น้ำเนื้อก็ถือว่าดูด้วยตัวดูถ้าดูจากตาเนี่ย เบอร์ห้าเขาเนี่ยรวงเขาจะใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับเบอร์ยี่สิบเนี่ยยี่สิบเขาเป็นช่อพุ่ม แต่เบอร์ห้าเนี่ยกอไม่แตกนะครับ แต่ว่า แต่ว่ารวงเนี่ยใหญ่ยาวนะครับ แต่เอกลักษณ์เลยเบอร์ห้ากับหรือเบอร์ยี่สิบเนี่ย เม็ดข้าวนะครับ เม็ดข้าวเขาจะกลมนะครับ เม็ดข้าวกลมป่องครับ อันนี้ยังยังไม่สุดนะครับ ถ้าสุดๆเนี่ยจะเห็นความ ป่องกลางและกลมอวบนะครับ ก็สิ่งที่จะนำมันนำเสนอคือว่า ถ้าใครคิดจะทำข้าวสองพันเนี้ย ตระกูลจัสมินเนี่ย สิ่งที่ท่านต้องคำนึงเลยเรื่องคือเรื่องการขายนะครับ คือผมจะอยากมาแนะนำว่า อ่าต้องดูทิศทางในการซื้อนะครับของแต่ละพื้นที่นะครับในการปลูกนะครับ อย่างเช่นผมที่ที่เสนาอยุธยาเนี่ย ถ้าเป็นตระกูลข้าวเบอร์เนี่ย เขาซื้อนะครับ แต่ว่าราคาจะถูกกว่าข้าวจริงประมาณ สามถึงสี่ร้อย ต่อตันนะครับ เพราะเขาเขาบอกเหตุผลว่าข้าวเราเนี่ยเวลาไปสีแล้วมันเป็นคุณภาพข้าวสีเนี่ยมันมีการแตกหักนะครับ เพราะว่า ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่ทราบนะครับ แต่ก็ว่าก็ก็ฟังฟังเขามาแล้วว่าผมก็เจอประสบการณ์จริงด้วยไงเมื่อรุ่นแล้วรุ่นที่แล้วผมทำเบอร์ยี่สิบเนี่ย ไปขายเนี่ย ไปขายพอจะพอจะได้ที่ขายเนี่ยวิ่งกันไปสี่ที่นะครับ ไม่มีที่ขายนะครับ ไปได้ที่ขายที่สุพรรณบุรีนะครับ สิ่งแรกเลยเวลาไปขายเนี่ยคุณไม่ต้องบอกเลยว่าคุณนำข้าว เบอร์หรือข้าวอะไรมา คนซื้อจะดูเม็ดข้าวออกเลยครับ เอกลักษณ์อย่างที่ผมบอกมาต้นคลิปคือ ถ้าเป็นตระกูลข้าวเบอร์ ต่างๆเนี่ยหรือข้าวจัสมินเนี่ยหอมพวงเนี่ย คือหนึ่งเลย เม็ดอวบกลมอ้วนสมบูรณ์นะครับ ผมไปถึงเนี่ยเฮียเจ้าของร้านพูดเลย โอ้ มาเม็ดอ้วนกลมมาเลย ไม่ซื้อไม่ซื้อ นี่นะครับ อันนี้คือประสบการณ์ตรงนะครับ อยากฝากไว้นะครับ ก็เรื่องของการดูพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับ คือเราทำยังไงถนัดแต่เราทำไปเถอะครับ อย่างผมเนี่ยส่วนตัวผมทำตระกูลกขอสี่หนึ่งไม่ขึ้นนะครับ ข้าวหกหนึ่งผมผมก็ทำไม่ขึ้นนะครับ แต่ดูผมทำข้าวหนักแล้วเป็นไงครับ เบอร์ห้านี่ผมคิดว่าเป็นข้าวหนักนะครับ เพราะในรูปในคลิปวิดีโอนี้ แปดสิบเอ็ดวันแล้วนะครับ ก็ยังไม่พองออกยังไม่สุดดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีที่ยังไม่ออกอีกนะครับ วันนี้มาดูช่วงเย็นๆครับมากับแม่ครับสวยๆครับข้าวนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ติชมมีอะไรคอมเมนต์กันมาได้ อาจจะคลิปวิดีโออาจจะสั้นไป เพราะว่าบางทีก็ไม่มีหลักการนะครับ ไม่มีหลักการอะไรที่เป็นเชิงวิชาการนะครับ ก็มีแต่หลักการบ้านๆที่จะมาถ่ายทอดนะครับ อย่างในแปลงวันนี้ ท้ายคลิปจะบอกเลยว่าผมหว่านเฉพาะยูเรียนะครับ สองรอบนะครับ ไม่ได้หว่านปุ๋ยสูตรเลยนะครับ แปลงนี้ทดลองหว่านยูเรียทั้งรอบที่หนึ่งช่วงข้าวยี่สิบห้าวัน แล้วก็รอบสองเนี่ยช่วงข้าวสี่สิบห้าวัน ผมใช้ยูเรียสองรอบนะครับ แล้วก็มารอบสามเนี่ยผมเปยรอบหนึ่งเปยเฉพาะที่มันไม่ค่อยงามอ่ะ นู่นบริเวณนู้นที่มันไม่งามนะครับ ผมเปยไปอัตราส่วนเนี่ยไป สิบไร่ต่อหนึ่งลูกนะครับ ใช้ยูเรียเปยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดกรรมวิธีของผมนะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆครับ ดูครับความสวยงามนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ